วันนี้จะพาทุกคนมาเปิดคลังสมบัติของ Dapper กัน ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนเลยว่าตอนเด็กๆที่เราอายุ สิบสอง ขวบเราไม่ได้เลี้ยงหมาแบบจริงจังขนาดนี้ คือเรามีลูกหมาตัวหนึ่งเป็นพันธุ์บีเกิลตัวเล็กๆ แล้วเราก็เลี้ยงเพราะว่าเราเราอยากได้ แต่พอเราเอามาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เลี้ยงเขาจริงๆจังๆ แต่ว่าหลังจากที่ตัดสินใจจะมี Dapper เนี่ยในช่วง สอง ปีที่ผ่านเกือบ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจริงจังกับการเลี้ยงหมามากขึ้น โดยเฉพาะหมาตัวเนี้ย เราพาเขาออกไปเที่ยวใช้ชีวิตทุกอย่างให้อาหารเขาทำทุกอย่างเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกผูกพันกับเขามาก มากกว่าที่เคยที่เคยเป็นมา แล้วก็ที่คิดว่าเราอ่ะจะสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ย พอยิ่งผูกพันปุ๊บ เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ spend time กับเขาเยอะขึ้น พาเขาออกไปนู่นออกไปนี่ แล้วเวลาออกไปนู่นออกไปนี่เนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่จะแบบ motivate เราในการที่คุยอันนี้ก็สวย อันนี้ก็อยากได้ของมันต้องมีอ่ะ อันเนี้ยมันต้องมาละ อะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมายไปหมด เป็นเหมือนกับการเปิดโลกอีกโลกหนึ่งของเราเลยว่า เฮ้ย จริงๆแล้วสังคมของหมาเนี่ยมันมีมากกว่าการเลี้ยง แล้วก็จบจบไปในวันวันหนึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น คลิปนี้จะมาบอกกันว่าทำไม โอโซนของเราในกระเป๋าตังค์ของเรานั้นมันช่างเบาบางเหลือเกินนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย สิ่งที่เจ้าของทุกคนจะต้องนึกถึงเมื่อคุณกำลังจะมีหมา นั่นก็คือปลอกคอนั่นเองค่ะ เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ก่อนจะได้ Dapper มาเนี่ย เราก็ต้องนึกแล้วว่า Dapper จะใส่ปลอกคออะไร ปลอกคอของ Dapper เนี่ย จริงๆแล้วมีหลายแบรนด์มาก แต่ละแบรนด์เนี่ยก็คือแบบหมาหนึ่งตัวมีปลอกคอแบบเป็นสิบอะไรอย่างเงี้ย ไม่แปลกนะคะ หลายคนที่ไม่เคยเลี้ยงก็จะแบบทำไมต้องมีเยอะขนาดนี้ จริงๆมันต้องมีเยอะขนาดนี้แหละ เพราะว่าเราใช้ในคนละโอกาสกันเนาะ อย่างของอันแรกเนี่ยแบรนด์แรกที่มีเลยก็คือจะเป็น เอาของอะไรก่อนดี แบรนด์แรกเลยก็จะเป็นของ Doggupet ละกันเนาะ Doggupet จะเป็นอันนี้ เป็นปลอกคอหนัง ซึ่ง Doggupet เนี่ยแบรนด์นี้เราซื้อมาสองแบบก็คือแบบที่เป็นแบบที่เป็นปลอกคอหนังแบบนี้ กับแบบที่เป็นเหมือนออกแนวแบบ ดี ไอ วาย นิดนึง อันนี้นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะให้เขา paint เป็นรูปหมาตัวเอง ใส่เบอร์โทรใส่ชื่อ แล้วก็เลือกสีสายได้ หรือว่าจะเลือกแบบไม่มีโชว์เบอร์ก็ได้อีกเหมือนกัน อันนี้ก็ยังคิดว่ายังสั่งได้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นแบบหนังเนี่ย ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าของเขาหมดสต็อก แล้วเขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้ plan จะสั่งเข้ามาเพิ่ม Dapper จะใส่ใน คือจะใส่ให้เขาเนี่ย เวลาที่เขาออกไปทำงาน ส่วนแบรนด์ที่สองที่เรามีก็คือจะเป็นปลอกคอของ Boxsmith นะคะ มีสองเส้นอีกเหมือนกัน สองสี สีเขียวกับสีคาราเมลนะคะ ตัวสีเขียวเนี่ยเพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญนะคะ จากบ้านเชลตี้ ส่วนอันเนี้ยถอยมาเอง สีคาราเมล นี่เพื่อให้มันเข้ากับ harness อันนี้เป็น buckle collar หรือ collar ปกตินั่นเอง ซึ่งร้านเนี้ยเขาก็จะมีหลายรูปแบบของปลอกคอนะคะ ไปเลือกดูได้บน Instagram เหมือนกัน อันนี้เป็นปลอกคอกันน้ำ ปลอกคอถัดมาก็คือราคาถูกลงมาหน่อยเป็นของ Touch Dog นะคะ อันนี้ซื้อกรณีที่แบบว่า Dapper อยู่บ้าน คืออันแรกอะใส่ไปงาน เฉพาะเวลาเราจะไปทำงาน อันที่สองเนี่ยเวลาลงน้ำเราก็ทนทาน เออใช่ ทนทานระดับม้าดึงไม่ขาด อันนี้เขาเขาการันตีมานะคะ ส่วนปลอกคออันนี้นะคะก็คือเป็นปลอกคอที่ใส่อยู่บ้านค่ะ ไม่ต้องสวยหรูอะไรมากมาย เส้นละ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ซื้อมาเพราะว่าจริงๆมีเส้นดำสีเดียว แต่ว่าหาเส้นดำไม่เจอไปซื้อสีน้ำเงิน กลับมาบ้านเจออันนี้อยู่กับไอ้โข่งของ Dapper ก็เลยแบบฉันซื้อเส้นนี้มาทำไม นั่นแหละค่ะเหตุผลทุกอย่างมีเหตุผลเห็นไหมคะว่ามีทำไม ส่วนอันนี้เป็นของ Daddy Pet นะคะ เป็นปลอกคอ half choke ก็คือสามารถลดแรงดึงของหมาได้เวลาที่แบบคือเวลาหมาเขาดึงเนี่ยมันก็จะรัดนิดนึงแต่รัดด้วยผ้าก็จะไม่แรงมาก ซึ่งแบรนด์เนี้ยค่อนข้าง limited edition นะเขาไม่ได้ทำเยอะ แล้วก็อันนี้ Slicky ปลอกคอโซ่ Slicky นะคะ ใช้ได้ทั้งฝึกแล้วก็ใช้ได้ในกรณีที่เราอาบน้ำหมา ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ฝึกเท่าไหร่ แต่ว่าจะใช้หนักๆก็คือใช้อาบน้ำ Dapper ปลอกคอมันจะได้แบบไม่ไม่อับชื้นไม่เหม็นแล้วก็ไม่ขาดด้วยนะคะ ในหมวดของปลอกคอนะคะ ตัวที่ได้ใช้เยอะที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นของแบรนด์ Boxsmith นะคะ ตัวนี้ เพราะว่าทนทานดึงได้แล้วก็กันน้ำแต่จริงๆคือชอบอะไรที่มันทนทานเนี่ยชอบมากนะคะ ก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่ใช้บ่อยที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดงานเข้าเยอะๆเนี่ยก็น่าจะเป็นของ Doggupet นะคะที่ที่ได้ใช้เยอะที่สุด นี่ อยากใช้ Doggupet เยอะๆค่ะ จ้างจ้างได้นะคะ จ้างได้ มีปลอกคอแล้วก็ต้องมีสายจูงถูกไหมคะ สายจูงเนี่ยเส้นนี้ก่อนเลย เส้นนี้มาจากญี่ปุ่นค่ะ ไม่ได้ใช้ค่ะ คือซื้อมาตอนเด็กเนี่ย หวังว่าจะได้พาออกไปนอกบ้านใช่ไหม ไม่ได้ออกอยู่แต่ในบ้าน เพราะว่ามาช่วงโควิด สายเส้นเนี้ยก็เลยไม่ได้ใช้ ส่วนอันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน เป็นสายจูงสายสายจูงยาว ห้าสิบ เมตรได้ ลายนี้ไม่ได้เลือกค่ะ เพราะมันมีแค่ลายเดียว แล้วตอนนั้นเนี่ยหวังว่าจะพาไปเที่ยวอีกเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ก็เพราะโควิดนะคะ เลยทำให้แดปเปอร์ไม่ได้ไปเที่ยวเลยตั้งแต่เด็ก แล้วก็มาเพิ่งมาออกเยอะๆในตอนช่วงโตแล้ว ไอ้นี่ก็คือได้ใช้ครั้งแรกเลยก็คือทริปที่พัทยา อันนั้นเป็นทริปแรกที่ได้ไปทะเลและที่ได้ใช้สายจูงตัวนี้ แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้อีกเลย อันถัดมาก็จะเป็นสายจูงของ Touch Dog ดูสภาพซะก่อนเซ็กซี่ไหมล่ะ ดูสภาพมันไม่ได้มาเป็นอย่างนี้นะ คือมันเป็นแดงทั้งเส้น และนางแดบก็คือกัดจนแบบเห็นไส้ใน ถือว่าดีระดับหนึ่งนะ ไม่เจ็บมืออีกเหมือนกัน ดึงได้กระชากได้สบายเลย แต่ว่าบทบาทของสายจูงอันนี้คือใช้สำหรับอาบน้ำเท่านั้นค่ะ อันถัดมาก็จะเป็นสายจูงของ Boxsmith อีกเหมือนกันนะคะ จะเป็นสองสี เป็นสายจูงแบบอย่างนี้ จะมีน้ำหนักนิดนึง ให้หนักๆมือหน่อยๆ แล้วก็ตัวสีเนี่ยและความยาวเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ เลือกได้ตามเราต้องการเลย สายจูงอีกหนึ่งอันนะคะ เป็นสายที่ชอบมากและใช้บ่อยที่สุดก็คือจะเป็นของสายจูง Easy Dog ดียังไงดีตรงที่ว่า Dapper ดึงเป็นชั่วโมงก็ยังไม่เจ็บมือ อันนี้คือข้อที่ชอบมากสำคัญที่สุด แล้วก็มีที่ล็อกข้างหน้าจับกระทันหันได้หรือว่าจับให้หมามาอยู่ใกล้ๆตัวเราได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวหลุดมือ เพราะว่ามันเป็นล็อกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตัว soft กรณีที่หมากระชากเรากระทันหัน ตัวนี้มันจะทำให้เราไม่โดนกระชากไปทันที เพราะเคยโดนเหมือนกันที่แบบอยู่ดีมันกระชากทีเผลอเนาะเราไม่ได้ทันตั้งตัวเนี่ยหูไหล่แทบหลุดอะคือมีอันนี้ไว้มันก็มันก็ดีระดับหนึ่ง ตัวเนี้ยมันจะช่วย soft แรงของ Easy Dog สายจูงอีกเส้นหนึ่งจะเป็นสายจูงคล้องเอวของ True Love นะคะของ True Love มันคล้องเอวได้คล้องตัวได้ หลังจากใช้งานเนี่ยด้วยความที่นิสัยของหมาเราเนี่ยมันชอบดึงเวลาที่เจอหมาตัวอื่น หรือเวลาที่ไปสถานที่ใหม่ๆเนี่ยดัปเปอร์จะตื่นเต้นมากแล้วก็จะกระชากเยอะมาก ทีเนี้ยไอสายจูงตัวเนี้ยมันไม่มีตัวล็อกมือแบบสายจูงอื่นที่มันมีตัวล็อกมือใช่ไหมคะคือถ้าเกิดอยากจะจับสั้นต้องสาวเข้ามาเอง แล้วพอสาวเข้ามาเนี่ยด้วยความที่มือเราลื่นแล้วหมาออกแรงมันก็ลูดไปกับมือแบบนี้เลย ก็เจ็บมือ อันเนี้ยก็เลยจะไม่ตอบโจทย์ในการใช้กับแดปเปอร์ก็ถ้าแต่ว่าถ้าบ้านใครหมาตัวเล็กหรือว่าไม่ได้ออกแรงดึงเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้สบายเพราะเขามีหลายสีด้วยมีสีนีออน สีน้ำเงิน สีส้มอะไรอย่างเงี้ยคือ colorful สุดๆ สวยงามมากนะคะ ก็ลองไปเลือกดูได้ของ True Love ตัวสายจูงตัวที่ใช้เยอะที่สุดไม่ต้องสงสัย Easy Dog ชนะเลิศไปเลยจ้า เพราะว่าใช้บ่อยมากออกกี่ครั้งกี่ครั้งคือใช้ Easy Dog อย่างเดียว เพราะว่ามันไม่เจ็บมือนะคะ แล้วมันก็มีจุดที่เป็นแบบจับสั้นได้นะคะ อันนี้คือชอบมากใช้บ่อยที่สุด Safety Harness นะคะ ที่ทุกวันนี้ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าอันไหนคือ the best นะคะ มีด้วยกัน สาม แบรนด์นะคะ จากประสบการณ์ที่ใช้มาเนี่ย พูดถึงแบรนด์แรกก่อนเลยก็คือของ Daddy Pet อีกเหมือนกันนะคะ จะมาคู่กับปลอกคอตัวนี้ เป็นสายสีเดียวกันเลย แพทเทิร์นเดียวกันนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นอันนี้เกี่ยวเป็นการใช้แบบเกี่ยวด้านหลัง harness ของน้องหมานะคะ หรือว่ารัดอกของน้องหมานั่นเอง แล้วตัวนี้เราก็สามารถที่จะเสียบตรงกับตัว ช่องแดงๆอ่ะของ seat belt ของคนได้เลยนะคะ ปรับระยะความสั้นความยาวได้ แต่ว่าสำหรับ Dapper คือไม่รอด เพราะว่าพอมันปรับสั้นปรับยาวได้เนี่ย แรกๆมันก็ไม่ดึงใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย Dapper ดึงมากกว่าเดิมเวลาอยู่บนรถ มันก็เลยทำให้ตัวล็อกเนี้ยมันไม่สามารถที่จะล็อก Dapper ได้ Dapper ก็คือดึงดึงเท่าไหร่ฉันดึงได้เท่านั้นนะคะ กลายเป็นว่าก็มาถึงข้างหน้าอีกอยู่ดี เราก็เลยไปหาอันถัดไป อันถัดไปก็คือจะเป็นของ Easy Dog ค่ะ ด้วยความที่สายจูงเขาดีเราก็เลยซื้อซื้อผลิตภัณฑ์เขาต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเกี่ยวกับ harness เหมือนกัน ส่วนอันเนี้ยก็คือให้เอา seat belt ของคนอะคล้องเข้าไปในนี้ คล้องเข้าไปในนี้แล้วก็ล็อกตัว belt ปกติ อันนี้มันก็จะอยู่กับ belt ของคน น้องหมาสามารถดึงแล้วก็เดินได้ปกติเหมือนเหมือนตัวอันเนี้ยทั่วไป เหมือนตัวล็อกทั่วไป ปรับ adjust ได้ ซึ่งช่วงแรก work อีกเหมือนกัน เพราะว่ามันแปลกใหม่ Dapper ยังไม่เคยแบบ เฮ้ย อะไรแปลกวะทำไมรอบนี้มันมันไม่ได้ดึงได้ทีเดียวมันแบบยืดหยุ่นได้ เพราะว่าสาย seat belt ของเรามันยืดหยุ่นได้ปกติเนาะ อันเนี้ยก็คือตอบโจทย์ในช่วงแรก แต่หลังจากที่ Dapper ฉลาดขึ้น Dapper ก็ดึงได้มากขึ้น ถ้าเกิดว่าหมาใครไม่ได้ดึงเยอะ เราสามารถปรับไอตัว belt ของคนนะคะให้มันกระชับมากขึ้น เพื่อให้น้องหมาเนี่ยอยู่ติดเบาะรถมากขึ้น โอกาสที่เขาจะดึงได้เยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยลง แต่ Dapper ก็คือต่อให้อยู่สั้นหรืออยู่ยาวนางก็คือพละกำลังเยอะดึงได้อยู่ดี แต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดหาต่อไปค่ะ เมื่อเราเจอสิ่งที่แปลกใหม่กับปัญหาเดิมที่เรายังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ เราก็จะค้นหากันต่อไป ตัวที่เราได้มาตัวที่สามเนี่ยคืออันล่าสุดเป็น Sleepy Pod รูปร่างแบบนี้มีหลายสีอีกเหมือนกัน อันนี้มีสี่สีมั้งคะถ้าถ้าจะไม่ผิดราคาก็คือต่างกันแล้วแต่ไซส์ของน้องหมามี S M S M L ตัวนี้จะใส่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง ก็คือมันต้องล็อกเหมือนเราใส่ harness ให้น้องหมาเลย เราจะใช้เป็น harness ปกติก็ได้ หรือเราจะใช้เป็นตัว safety ก็ได้ที่อยู่บนรถนะคะ มันก็จะหลายขั้นตอนนิดนึงสำหรับอันนี้คือเราต้องสวมเข้าไปที่ตัวน้องหมาก่อน แล้วก็ล็อกแบบนี้ อันนี้คือข้างหน้าของน้องหมาเวลาน้องหมาใส่นะคะ แล้วเราจะเห็นตรงแถบสีเทาตรงนี้ แถบสีเทาตรงนี้เห็นไหมมันจะงงนิดนึง มันจะดูยาก คือแถบสีเทาตรงนี้มันจะเป็นช่องที่ให้ใส่ belt ของคนนะคะเข้าไปข้างหลัง แล้วตัว belt เนี้ยมันก็คือจะติดอยู่กับหลังน้องหมาเลย คือมันจะยึดทั้งหลังเลย มันจะไม่ได้ยึดแค่ตัว belt ละ มันจะยึดสอดเข้าไปที่หลังน้องหมาเลยทำให้บังคับให้หมานั่งอยู่กับที่ได้เยอะขึ้นนะซึ่งตัวนี้เพิ่งลองได้ สองสาม ครั้ง ผลตอบรับยังดีอยู่ก็คือ Dapper นั่งได้นานขึ้น แล้วก็อยู่กับที่ได้นานกว่าตัวอื่นๆที่ใช้มานะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าวันไหนที่เขาจะสามารถเอาชนะ harness ตัวนี้ได้ อันนี้คือยังยังไม่ถึงวันนั้น แล้วก็ขอให้ไม่ถึงนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ยัง work อยู่สำหรับตอนนี้นะคะ ตามรูปเลยอย่างที่เห็นก็คือ Dapper จะนั่งได้นานขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เจอของ safety harness ก็คือน้องหมาสามารถปลดล็อกเองได้ คือขาเขาเขาไม่ได้ไปปลดล็อกแบบตั้งใจหรอก คือขาเขาเวลาเขายืนเขาก็จะเหยียบไปทั่วถูกไหมคะ ทีนี้เขาไปเหยียบโดนไอ้ตัวล็อก unlock ของ belt อ่ะ มันก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะออกมาจากตัวไม่ว่าเราจะล็อกด้วย harness ตัวไหนก็แล้วแต่ ถ้าเขา unlock ได้ก็คือจบข่าวทุกอัน ส่วนตัวอยากได้อะไรที่มัน cover ไอ้ตัวล็อกไว้ด้วย เพื่อที่ว่าเวลาหมาเหยียบเนี่ยมันจะเหยียบไม่โดน แล้วเขาจะไม่สามารถที่จะ unlock ตัวเองได้ ใน สาม ตัวนี้ที่เลือกมานะคะ ที่เลือกใช้มาเนี่ย ตอนนี้ก็ยังเป็นของ Sleepy Pod อยู่ที่รู้สึกว่ามันยังเอา Dapper อยู่นะคะ ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่ ถัดมาก็คือจะเป็นตัวชูชีพ ชูชีพเนี่ยเราก็เป็นของ Easy Dog อีกเหมือนกัน รุ่น ดี เอฟ ดี นะคะ เป็นรุ่น ดี เอฟ ดี Red คือมันมีสองสี สีแดงกับสีเหลือง ดีไซน์ คือชอบดีไซน์ของ Easy Dog ตรงที่ว่ามันใส่แล้วมันดูสปอร์ต มันดูสปอร์ตเหมาะกับ character ของ Dapper ที่แบบลุยๆ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีตัวเลือกมากกว่านี้มากกว่าของ Easy Dog เนี่ยมันก็จะมีราคาใกล้เคียงกันจะเป็นของ Ruffwear นะคะ ก็ไปดูได้อีกเหมือนกัน อันถัดมาก็คือจะเป็นเบาะนอนของน้องหมานะคะ ซึ่ง Dapper ปัจจุบันใช้ของหมาดำ เพราะว่าเหตุเกิดจากก่อนหน้านี้เราไปซื้อเบาะของเบาะเด็กทั่วไป มันไม่สามารถที่จะถอดปลอกมาซักได้เวลาซักก็คือต้องซักทั้งตัวนุ่นข้างใน ซึ่งมันก็หนักมากเนาะเวลามันโดนน้ำไม่โดนน้ำมันก็หนักอยู่แล้วพอโดนน้ำมันก็หนักเข้าไปอีกเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ practical เท่าไหร่ แล้วเรามาเจอของหมาดำที่สามารถถอดปลอกซักได้ แล้วราคาก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรนะคะ ใหญ่ขนาดเนี้ยใหญ่ขนาดที่ Dapper ใช้เนี่ยหนาประมาณ สิบห้าเซนติเมตรเนี่ยราคา แปดร้อยแปด บาทเท่านั้นยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถถอดปลอกซักได้ แต่ว่าในในขณะเดียวกันหลังจากที่ใช้งานไปสักพักเนี่ยตัว เวลาเราถอดออกมาเนี่ยคือตัวด้าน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 ใต้ที่มันเปิดได้อะมันจะมีจุดที่มันล็อกเป็นเส้น คือนุ่นข้างในมันจะเป็นแถบสามแถบ มันจะเป็นแท่งสามแท่งสามอันแยกกัน เวลาเราถอดออกมาซักคือเราต้องถอดนุ่นออกมาทีละเส้น แล้วเวลาเรายัดกลับเข้าไปคือเราก็ต้องยัดกลับเข้าไปรูเดิม มันไม่สามารถวางแล้วแบบแปะแปะแปะแล้วก็รูดซิปอย่างนั้นได้ มันก็เลยจะแบบค่อนข้างที่จะใส่ยากนิดนึงในความรู้สึกเราในประสบการณ์ที่เราใช้มา หรือว่าเราถอดผิดเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นะใครมีวิธีการถอดที่ถูกต้องง่ายกว่าเดิม หรือว่าเราเราใส่ผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกนิดนึงนะคะว่าว่ามันทำยังไง หรือว่ามีวิธีที่มันทำง่ายกว่านั้นไหมอะไรเงี้ยเพราะหลังๆก็คือเริ่มขี้เกียจที่จะถอดแล้วเพราะว่ามันยากก็คอมเมนต์มาข้างใต้ได้นะคะ รองเท้านั่นเองนะคะ รองเท้าของ True Love อีกเหมือนกัน รองเท้าเนี่ยก็จะมีหลายแบบแบบอย่างนี้กับแบบที่เหมือนเป็นยางนะคะ แบบที่เหมือนเป็นยางไม่เคยใช้ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเป็นแบบรองเท้าเลย นี่มีตีนตุ๊กแก อันนี้ซื้อมาจาก Pet Safari นะคะ แบรนด์ True Love ใส่ไว้กรณีที่เวลาไปที่ร้อนๆ หรือว่าเวลาไปที่ที่พื้นไม่เรียบอะไรอย่างเงี้ย มีเศษอะไรพวกนี้เยอะแยะ เราก็ใส่ไว้ป้องกันไว้ แต่ว่าไม่ควรใส่นาน เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะไปบล็อกในช่วงคือเวลาหมาระบายความร้อนเขาจะระบายทางปากกับอุ้งเท้าเนาะ ถ้าเราไปใส่อันเนี้ยสวมไว้เขาก็จะไม่สามารถระบายความร้อนได้ดี ก็จะทำให้ร่างกายเขาร้อนได้ อันนี้ก็คือจะใส่เฉพาะยามจำเป็นเท่านั้น นะคะ ตัวนี้ซึ่งถามว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยหมาเราใส่แล้วเดินแปลกๆอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะ Dapper ใส่ครั้งแรกก็คือเดินแปลกเหมือนกันแต่ว่าพอไปลองให้ลองไปใส่ในสถานที่ที่แบบแตกต่างจากเดิมคือ Dapper เนี่ยเวลาไปที่ใหม่ๆเขาจะตื่นเต้นกับสถานที่มากกว่าสิ่งที่อยู่บนตัวเขาพอเขาตื่นเต้นกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากกว่าเนี่ยเขาก็จะลืมไปว่าเขาใส่รองเท้าเขาก็จะเดินปกติได้ทันทีเปลี่ยนที่อยู่เท่านั้นเองแหละก็เดินได้ปกติเลยค่ะลองดูแล้วก็อันถัดมาก็จะเป็นสายรัดฉี่นะคะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นซื้อในห้างพารากอนที่เป็นตรงตรงซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะ อันนี้สายรัดฉี่นะคะก็คือข้างในก็ยังต้องเป็นข้างในก็ยังต้องใส่แพมเพิร์สอยู่นะคะแล้วก็รัดเอว ส่วน นี่ ซื้อมาใช้ไม่กี่ครั้งเองเป็นของ True Love อีกเหมือนกันเป็นที่ training bag นะคะใส่ขนมเวลาฝึกแล้วก็เกี่ยวกับกางเกงเราได้ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยของ True Love เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ Pet Safari นะคะหรือว่าอยู่ที่ Central Eastville นั่นเองอันถัดไปจะเป็นโหมดของ Harness นะคะ Harness แบบใส่ทั่วไปซึ่ง Harness ก็จะเราก็จะเห็นมีทั้งแบบเกี่ยวด้านหลังเกี่ยวด้านหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละแต่ว่า Dapper เนี่ยจะใช้เป็นเกี่ยวด้านหน้าเพราะว่า Dapper เนี่ยจะเป็นสายดึงใช่ไหมคะตามที่ mention มาทั้งคลิปเนี่ยก็คือจะดึงอย่างเดียวแล้วก็จะไม่เลิกดึงถ้าเกิดยังไม่เลิกตื่นเต้นนะคะจะเป็นการเกี่ยวหน้าด้านหลังแต่อันเนี้ยจะไม่ไม่มีเกี่ยวไม่มีเกี่ยวด้านหลังจะเกี่ยวหน้าอย่างเดียวเป็นของแบรนด์ Pet Safe นะคะสามารถซื้อได้ที่ร้าน Mocky Doggy Tail and Tail นั่นเอง นะคะตัวนี้ก็คือเป็น no pull harness ก็คือเป็นตัวที่ลดแรงดึงของหมาลงนะคะถ้าเราเกี่ยวด้านหลังหมาเนี่ยมันจะสามารถออกแรงได้เต็มที่เลยหมาแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเกี่ยวด้านหน้าเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ตรงเนี้ยมันรัดตรงอกเขาไว้ทำให้เขาไม่สามารถที่จะออกแรงดึงไปข้างหน้าได้อันนี้คือ soft แรงลงมาระดับหนึ่งใช้แล้วรู้สึกชอบเพราะว่ามันทำให้ Dapper ไม่สามารถดึงได้เต็มที่แต่มันไม่ได้ทำให้ Dapper เลิกดึงได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นตัว soft แรงเท่านั้นนะคะ เกี่ยวหน้าก็เลยทำให้ทุกอย่างที่จะเลือกให้ Dapper เนี่ยจะต้องเกี่ยวหน้าหมดเลยเพราะว่าเกี่ยวเคยลองเกี่ยวหลังแล้วไม่ไม่ work เกี่ยวหลังก็เกี่ยวหลังก็คือไปเลยค่ะไปกับหมาเลยค่ะมันก็เลยนำมาซึ่งกระเป๋าอันนี้อันทรงคุณค่านะคะเป็นของ Ruffwear ค่ะเป็นสินค้าชิ้นแรกที่ใช้ของ Ruffwear นะคะ เป็น harness ที่มีกระเป๋าแล้วก็มีเกี่ยวหน้าด้วยนะคะแล้วก็บวกกับมันมีกระเป๋าเพราะทุกวันนี้เวลาไปไหนอุปกรณ์ Dapper เยอะมากมากินกระเป๋าเนื้อที่ของเรามากเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่ของของเราเลยใส่แต่ของหมาเพราะฉะนั้นในเมื่อแรงเยอะนักใช่ไหมถือของตัวเองไปนะคะก็ให้ใส่กระเป๋าไปอันนี้ถือว่าเป็นสินค้าทรงคุณวุฒิเพราะว่าแพงที่สุดในบรรดาอุปกรณ์ทั้งหมดมานะคะชุดค่ะชุดนอนชุดน้องหมานะคะเป็นของ Daddy Dog Daddy Dog นะคะอันนี้เป็นชุดกันขนร่วงซึ่งไม่ได้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าช่วยกันระดับหนึ่งมีหลาย มีหลายสีสันหลายลายนะคะ ไปเลือกดูได้ อันนี้เป็นลายเบคอน อันนี้เป็นลายนีออน อันนี้สามารถไปลองได้ตามสาขาที่เขามี เพราะว่าน้องหมาแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยขนาดไม่เท่ากัน ไปลองได้เลยตามตามสาขาที่เขามีดูบนหน้า Facebook ได้ ชามน้องหมาทำไมถึงต้องพูดถึงชามน้องน้องหมา มันก็ดูธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ในความธรรมดาเนี่ยมันมีจุดประสงค์ คือเดิมเนี่ยตอนก่อนหน้านี้ใช้ชามฟรีของ Royal Canin บอกก่อน อันนั้นน่ะก็คือมันจะเป็นทรงเตี้ย เวลากินทีก็คือแบบมูมามไงกระเด็นออกหมด เราก็เลยมองหาชามที่ทรงลึกนิดนึง มันจะลึกแบบนี้ คือกินแล้วไม่หกกระเด็นไปไหนแน่นอน อันนี้ก็คือเป็นชามที่ไม่แพง แล้วก็ลึกพอสมควร ถัดมาก็คือจะเป็นชามหมาพับได้ อันนี้ซื้อมาจากเพชรซาฟารีอีกเหมือนกันที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ มันดีตรงไหนคือมันสามารถที่จะเปิดเป็นชามแบบนี้ก็ได้ หรือว่าพับเก็บแบบนี้ก็ได้เวลาไม่ใช้นะคะ ก็คือไม่กินเนื้อที่พกพาสะดวกแทนที่เราจะต้องเอาชามที่มันพับไม่ได้ใหญ่ๆเทอะทะอย่างนั้นนะมันก็จะค่อนข้างกินเนื้อที่กระเป๋าเราเนาะ แต่ถ้าเรามีชามเล็กๆอย่างเงี้ยพกพาสะดวก เปิดปิดเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักมากนะคะ แล้วก็อันนี้วัสดุดีนะคะ ก็ลองไปดูได้ Moss Zero เป็นเครื่องไล่ยุงที่ทุกคนถ้าเกิดใครตาม Instagram Dapper ก็จะเห็นว่าลงอยู่บ่อยๆ เพราะว่ามันค่อนข้างดีตรงที่ว่ามันเป็นเครื่องไล่ยุงใครใช้คำว่าไล่นะคะ คือไล่ยุงในที่นี้คือไม่ได้ฆ่ายุงนะ แต่ไล่ยุงให้ไปไกลๆ เพราะว่าน้ำยาตัวที่เขาทำมาเนี่ยมันเป็นน้ำยาที่ safety ต่อ environment กับกับคนแก่กับเด็กเนี่ย คือสามารถที่จะใช้ได้ มันปลอดภัย ถ้าใช้ในบ้านเนี่ยก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วก็ปิดได้ละ แต่ว่าของ Dapper เนี่ยบ้านอยู่ข้างนอกไง ก็คือเปิดไว้ทั้งคืนได้เลย แปดถึงสิบ ชั่วโมงมันอยู่ได้ เสียบปลั๊กไว้นะคะ ตัวเนี้ยก็คือใช้มา สามสี่ เดือนละ ยุงลดลงจริงๆ ลดลงตั้งแต่ สาม วันแรกเลย เพราะว่าคือมันอาจจะมีบ้างสักรอบสองรอบในในสามเดือนสี่เดือนที่เราใช้มาเนี่ย มันจะมีบางรอบที่โอเคเปิดขึ้นมาก็คือเจอยุงเยอะ แต่อันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราใส่น้ำยาน้อยไปหน่อยในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันไล่ได้จริง จากแต่ก่อนบ้าน Dapper เนี่ยหน้าบ้านเนี่ยพอเรามาเจอตอนเช้าเนี่ยยุงจะบินเป็นฝูงเลยสิบกว่าตัว พอมีเครื่องตัวเนี้ยคือยุงที่สิบกว่าตัวนั้นน่ะไม่ค่อยมาให้เห็นอีกเลย คือเราก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน work ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้ที่เรามีอยู่ดีขึ้น ปัญหาที่เราเจออยู่มันดีขึ้น เราก็รู้สึกว่ามันโอเค คุ้มค่าที่จะเอามันมานะคะ เครื่องนี้ก็ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่พิเศษสำหรับคนที่ subscribe ช่อง Dapper แล้วนะคะ สามารถแคปไปบอกเขาได้ถ้าเกิดสนใจ เขาจะจัดส่งเครื่องตัวนี้ให้ฟรีนะคะ ส่วนอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำคัญยังไงตุ๊กตาตัวนี้ ตุ๊กตาตัวนี้เป็นตุ๊กตาตัวแรกของ Dapper ซื้อให้ Dapper จากญี่ปุ่นร้านโคจิมะเหมือนกัน ร้านเดียวกันกับสายจูงนะคะ อันนี้ซื้อมาก็คือให้เป็นตุ๊กตาตัวแรกของ Dapper ตั้งแต่ยังไม่ไปรับเขามาเลยค่ะ แล้วดูทุกวันนี้สิคะ คือสภาพเซ็กซี่มากเลยอะดูดิ เป็นรุยๆ สภาพเซ็กซี่อย่างนี้ ต้องให้หยุดเล่นกระทันหัน เพราะว่าเต่าอาจจะไม่มีชีวิตจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็น่ารักระดับหนึ่ง ความ meaning ของตัวนี้มีแค่นี้นะคะ เป็นตุ๊กตาตัวแรก ส่วนของเล่นของ Dapper เนี่ยที่ทนฟัน Dapper ระดับหนึ่ง เพราะว่า Dapper เนี่ยจะไม่ได้สายกัดแหลกลานนะคะ ก็จะเลือกเป็นของแบรนด์ของเขาบอกเลยว่าของเขาเนี่ยเป็นวัสดุที่ค่อนข้างทนทานระดับหนึ่งเลยนะคะ แบรนด์ทนทานทนฟันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสองอันนี้เป็นลูกบอลสีส้ม แล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนโดนัทสีเขียว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะช่วยสำหรับคนที่ต้องการอยากจะซื้ออุปกรณ์อะไรหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมเป็น choice ให้เลือกเพิ่มขึ้นนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้กับคนที่ได้รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Dapper Woof Life with Dapper ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ